ตามท่านนายกรัฐมนตรีไปที่ญี่ปุ่นกันหน่อยค่ะ ท่านก็ไปพบปะหารือนะคะกับบริษัทเอกชนมากมายค่ะ หวังว่าจะดึงเม็ดเงินลงทุนเข้าสู่ประเทศไทย
All Member สุขรัวๆแลกลุ้นฟินๆ ใช้คะแนนเลือกลุ้นรางวัลผ่าน7แอป
คุณนฤตม์เทอดสถีรศักดิ์เลขาธิการของ BOI ก็เปิดเผยนะคะว่าท่านนายกเนี่ยเดินทางมาญี่ปุ่นนะคะพบกับบริษัทชั้นนำญี่ปุ่นหารือถึงแผนการลงทุนระยะยาวในไทยค่ะหนึ่งในนั้นก็คือผู้บริหารของบริษัท Panasonic นะคะที่ลงทุนในไทยมานาน ปัจจุบันก็มีโรงงานในไทยมากกว่า 10 แห่งค่ะก็มีการเพิ่มการลงทุนอย่างต่อเนื่อง ทีนี้พอถามถึงกระแสข่าวนะคะ Panasonic จะย้ายฐานการผลิตออกจากประเทศไทยไปประเทศอื่น คุณนฤตม์ก็บอกว่าเป็นเพียงการปิดโรงงานลักษณะเดียวกันขนาดเล็กๆ เพื่อรวมเป็นโรงงานใหญ่ในประเทศไทย Panasonic เนี่ยมีทั้งหมดใน11 โรงงาน เป็นโรงงานขนาดใหญ่ 4 โรงงาน ทั้งนี้ 4 โรงงานขนาดใหญ่ของ Panasonic มียอดถึง 80% ของยอดขายทั้งหมด โดยโรงงานนี้ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงค่ะ เช่นอุปกรณ์อัตโนมัติในรถยนต์นะคะ แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ซับซ้อนในรถยนต์ ส่วนอุตสาหกรรมอื่นที่ไม่ได้ซับซ้อนก็ไปรวมกับประเทศอื่น ในส่วนของเป้าหมายการเชิญชวนนักลงทุนญี่ปุ่นเข้าประเทศไทยเพิ่มเติม ท่านก็บอกว่าการไปครั้งนี้เนี่ยนะคะของ BOI เนี่ยเตรียม 3 ภารกิจหลัก ให้ท่านนายกก็คือการร่วมสัมมนากับภาคการค้าการลงทุน ภาคอุตสาหกรรมญี่ปุ่น เป็นงานใหญ่ที่สุดหลังโควิด มีนักธุรกิจญี่ปุ่นร่วมกว่า 500 คนท่านนายกจะกล่าวถึงทิศทางมาตรการเศรษฐกิจ จะสื่อสารให้เห็นถึงนโยบายส่งเสริมการลงทุนของรัฐบาลไทยว่าเรามุ่งเน้นใน 5 สาขาหลักนะคะ ก็คืออุตสาหกรรมที่ใช้พลังงานสะอาด ยานยนต์ไฟฟ้า อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ต้นน้ำ อุตสาหกรรมดิจิทัลสร้างสรรค์และการส่งเสริมให้ประเทศไทย เป็นที่ตั้งของสำนักงานภูมิภาคของประเทศต่างๆ ญี่ปุ่นเนี่ยลงทุนในไทยมานาน 40-50 ปีค่ะ มีฐานการผลิตในไทย แต่สิ่งที่เราอยากจะเชิญชวนให้ลงทุน มากกว่าการเป็นฐานผลิตก็คือการวิจัยและพัฒนาการตั้งสำนักงานภูมิภาคในประเทศไทยนะคะ 4 ปีจากนี้ตั้งเป้าว่าจะมีบริษัทชั้นนำของโลกกว่า 100 บริษัทค่ะ มาตั้งสำนักงานใหญ่ในภูมิภาคในไทยนะคะ เพื่อสร้างแรงงานทักษะสูงไม่ต่ำกว่า 10,000 อัตรา ต่อยอดไปสู่ธุรกิจต่างๆ ต่อไป ขณะที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็จะพูดเกี่ยวกับโครงการแลนบิดแล้วก็มีการรับฟังความคิดเห็นของการลงทุนด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเศรษฐกิจ Insight นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมค่ะ กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ แค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดรายการสดและก็คลิปดีๆมากมายค่ะ